ไม่ดม
อืมหรอ
เปียก เปียก
ขอบคุณค่ะพี่ออะไรพี่ออฟออฟออฟพี่อบอบอบขอบคุณค่ะ
ไม่ดมหรอก ไม่ดมหรอก วิฮ่า
นี่อยากจะงะนี่อยากจะหยุมหัวแต่ก็หยุมไม่ได้ผมสั้น
วิยา โอ้ยโอ้ยหู
อันไหนคะ
วิยา
สวัสดีครับ
ฮิฮ่า
ฮิฮ่า
วิฮ่ากรับกรับกรับ
ไม่เคยเข้าใจสักนิด อยากจะคิดว่าเธอเป็นคนพิเศษ ไม่เคยจะรู้สาเหตุ แต่ที่รู้มันมีอาการแปลกไป เฝ้าคิดถึงเสียงเธอเฝ้าคิดถึงสายตาคิดถึงช่วงเวลาที่เราใกล้กัน มันอยู่ในสายลม มันอยู่กลางสายลมมันอยู่ในความฝัน
ว่าไงนี่ จมูก คิตตี้
ดู ดูจมูกหูคิตตี้ใช่ไหม ไม่ใช่มิกกี้เมาส์ อีนั่นนั่น อืมถีบเขาให้นี่ <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะพี่ๆนะคะ <laughs> นี่ <laughs> มันเคี้ยวมันเคี้ยว
โอ้ย
หนูไม่นอนเลยค่ะวันนี้ค่ะ นอนไปครึ่งชั่วโมงเอง
แหม
น้องชื่อแสนดีค่ะ
แต่มือมันมือมา
น้องแสนดีนะคะ
มือมา
ทุกคน
เอามือมา
เหมือนพ่อมากนะใช่ไหมคะใช่ไหมคะพี่ๆบอกว่าหนูเหมือนพ่อนะคะ หนูว่าเหมือนไหมคะ เหมือนไหม เหมือนไหม <laughs> เหมือนเนาะ ใช่ไหม
อืม
เหมือนเนาะ เหมือนกันเลยแหละคู่แฝดอะ โอ้หรอ หนูรู้สึกยังไงคะที่เหมือนพ่อค่ะ โอ้ ก็ดีเหรอคะโอ้ปาดเขาให้ ปาบเขาให้ ใช่เลย มาทางแม่บ้างไหมคะ แสนดีหันมาทางนี้หน่อยได้ไหมคะลูก
ไม่หันเอา
โอ้ขู่ด้วยนะขู่ด้วยเหรอ เหรอคะเหมือนพ่อยังไงคะลูกอธิบายสิ อู้ เหมือนหมดเลยใช่ไหมคะ โอ้ นี่เหรอคะ หนูจะทำกายกรรมเหรอคะลูก วันนี้หนูนอนไปครึ่งชั่วโมงเองช่วงช่วงเช้า
นี่ทำทางนี้
ตาหวานขอบคุณค่ะ
ทางนี้แล้วก็ยับ
<laughs> เท้าอ่ะ ทำไมแป๊บเดียวโทรศัพท์ร้อนแล้วอ่ะ สวัสดีนะคะ นี่ นวดหน้าด้วยฝ่าเท้าของแท้ สวัสดีมานิดโอ้ มีไพลอตละครมาแล้วนะ น่ารักมากๆเลย น้องนุนิว นุนิว แล้วก็พี่ซีนะคะ น้องนุนิวกับซีนะ น่ารักมาก พี่เปาเล่นเป็นน้า ปีหน้าได้ติดตามกัน น่าจะปีหน้า จุ๊บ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  เอ้า จ้องกันเหรอ โตขึ้นเป็นนักร้องไหมคะ โตขึ้นเป็นนักร้องไหมหรอ ไม่แน่ใจเลย
อืม
ไอ้เงียบเงียบเงียบ
อืม
เงียบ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 
อื ม อืม
อุ้ย ผมพ่อมันหยุ่มยาก นั่นได้แล้ว หมับเข้าให้
อืม
สวัสดีค่ะ ทำไมโทรศัพท์แม่ร้อนจังเลย แสนดี วันนี้คุณปู่ไม่สบายค่ะ
โอ้ย
อู้อู้ ช่วงนี้กำลังช่วงแงะตา แงะลูกตา ติดตามแสนดีขอบคุณค่ะ อุ๊ย ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ มันร้อนนะ โทรศัพท์ร้อน